สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Pit Start เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคิดถึงกันบ้างไหมโอ้โหน่าจะมีครึ่งปีได้นะที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับเพราะว่าสังเกตไหมครับเส้นทางที่ผมขี่ตอนนี้นะครับก็คือย้ายบ้านแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนขับมาจะเห็นเป็นเส้น BTS บางนาใช่ไหมแถวเส้นสุขุมวิทตอนนี้นะครับขับออกมานะครับเป็นเส้นวงแหวนกาญจนานะครับ ออกมาอยู่คนละฝั่งเลยนะครับก็ถ้าใครติดตามกันเนี่ยก็จะพอทราบนะครับว่าผมก็จะย้ายมาอยู่แถวนี้นะครับแถว เส้นพระยาสุเรนสายไหมวัชรพลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดินทางน่าจะไกลพอสมควรนะครับก็นี่เป็นวันแรกนะที่เอามอไซค์วันนี้เป็นวันหยุดแล้วกันใช้คำว่าเป็นวันหยุดราชการนะครับแต่บริษัทผมเนี่ยสลับวันหยุดได้นะครับก็ผมก็จะเลือกไปทำวันที่หยุดแล้วจะได้เอามอไซค์ไปรถมันก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะถึงเท่าไหร่ แต่ว่าเรามาคุยกันดีกว่านะครับว่าอัปเดตชีวิตกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ <laughs> พอไปทำงานประจำเนี่ยมันก็ใช้เวลาประมาณนึงเลยเนาะเรายิ่งเดินทางมาเหนื่อยๆเนี่ยมันไม่เหมือนช่วงเมื่อก่อนนะครับที่เดินทางเนี่ยใกล้ๆบ้านนะทำไปขับรถไปทำงานเนี่ยแค่10นาทีเองนะสมัยก่อนอะที่ผมทำงานตรงบางนาแล้วก็ บ้านอยู่ตรงบางนาใช่ไหมแล้วก็ขับไปทำงานตรงแถวประมาณ BTS บางจากนะครับมันแค่10นาทีอ่ะเพื่อนๆนึกออกไหม แป๊บเดียวมันก็ถึงบ้านแล้วอ่ะมันไม่เหนื่อยนะครับ แบบ เริ่มงานถ้าจำไม่ผิดประมาณ8โมงกลับถึงบ้านก็ได้เริ่มงาน8โมงกลับถึงบ้าน5โมงอย่างเงี้ยมันมีเวลาทำอะไรหลายๆอย่างมากเลยนะครับก็นั่นแหละพอเริ่มอายุเยอะขึ้นนะครับความแก่มันก็เข้ามาครอบงำนะครับทำให้การถ่ายอะไรเนี่ยมันก็ลำบากไปหมดมันต้องมาตัดต่ออะไรอีกนะครับจริงๆถ้าไม่ได้ทำงานประจำเนี่ยมันก็คงทำได้นะจริงๆก็ มีโปรเจกต์อยู่เหมือนกัน นะครับแต่ก็คงไม่ได้เร็วๆนี้นะครับจริงๆอยากกลับมาทำ YouTube มากๆนะครับอยากกลับมาเจอเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อนๆเป็นไงบ้างผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะติดตามผมกันมาผมทำคลิปแรกเนี่ยตอนประมาณปี 2017 นะครับ จนมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย เชื่อไหมว่าเราถ้าใครมาดูคลิปนี้เราอยู่ด้วยกันมาเนี่ย 2017 ตอนนี้ปี 2025 8-9 ปีแล้วนะ กับ R6 คันนี้8ปีแล้วเนาะเพื่อนๆนานมากอ่ะเนาะแป๊บเดียวเองอ่ะไม่น่าเชื่อว่าเรามาถึงจุดนี้แล้วนะครับก็มีใครแสดงตัวคอมเมนต์ไว้หน่อยเดี๋ยวมาคุยเล่นกันนะครับตอนนี้คนมาเม้นน้อยนะครับมันไม่ได้บูมเหมือนสมัยยุคที่แบบ ที่ผมทำเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วช่วงนั้นก็แบบ เป็นเหมือนแบบ ยุค ยูทูบเบอร์ยุคแรกๆนะครับยุคของผมก็เป็น Gen 2แล้วกันเดี๋ยวนี้ก็มีน้องๆใหม่ขึ้นมาทำเต็มไปหมดแล้วนะครับผมเห็นก็ติดตามน้องๆอยู่นะก็แบบ มันก็เหมือนผมสมัยก่อนแหละวิธีสไตล์การขับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆก็ มันก็เหมือนเห็นเป็น generation ไปนะครับก็ เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์นะครับเร็วๆนี้นะครับพอดีมีพื้นที่พอดีนะครับก็เดี๋ยวจะ ยังไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าก็จะทำ กับ Zoom นะจำ Zoom View Addict ได้ไหม รอติดตามกันนะครับก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับมอไซค์นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็เนี่ยพอผมย้ายมาเนี่ยก็คือต้องบอกว่าพ่อกับแม่ผมเนี่ยคือย้ายออกไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็เลยต้องมาสร้างบ้านใหม่นะครับก็ไปดูบ้านหลายๆ ที่หลายๆโครงการเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบนะก็เลยจบด้วยการสร้างเองนะครับถ้าใครกำลังจะสร้างเองเนี่ยผมบอกเลยนะเพื่อนๆซื้อเถอะ <laughs> เดี๋ยวมารีวิวให้ดู เดี๋ยวมารีวิวลงช่องให้ดูคือมันมีข้อดีแต่ข้อเสียมันเยอะกว่ายิ่งบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านที่ออกแบบเองนะครับ คือพอมันออกแบบเอง1ต่อ1หลังเนี่ยมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับเช่นเรื่องของfacility นะครับเช่นแบบบางจุดที่มันไม่ควรจะแบบทำอ่ะ ยกตัวอย่างอะไรดีอ่ะ คือมันเหมือนมันพอมันถูกออกแบบมาด้วยบ้านหนึ่งหลังอ่ะบางจุดเขาก็จะลืมไปอย่างเช่นแบบประตูมันต้องเปิดไปทางนี้เขาก็ไม่ได้คิดอ่ะนึกออกไหมเขาก็ไปให้มันเปิดไปอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหหลายจุดมากอยากจะแบบเอามาคือบ้านสวยนะบ้านสวยแต่ว่า มันก็มีหลายจุดที่ต้องแก้ไขปรับเปลี่ยนกันไปแล้วบางจุดที่มันก็แก้ไขไม่ได้ก็ต้องทนอยู่กับมันไปนะครับ เดี๋ยวไว้นะครับเรามารีวิวกันดูว่าไอ้บ้านที่ผมสร้างมาเนี่ยมันเป็นยังไง ผมให้เพื่อนๆทายว่าผมใช้เวลาเดินทางเนี่ยจากบ้านนะครับไป BTS กี่นาทีนะครับไม่ใช่สิจากบ้านไปที่ทำงานกี่นาทีที่ทำงานผมเนี่ยตอนนี้อยู่แถวสยามนะครับอยู่แถวสนามกีฬาแห่งชาตินะครับสวนหลวงสแควร์แถวบรรทัดทองอะไรประมาณนี้ให้เวลาคิดประมาณ10วิลองคำนวณดู นะฮะ1ชั่วโมงกับอีก50นาทีนะครับเร็วสุดเนี่ยก็คือประมาณ1ชั่วโมง40นาที เป็นไงสุดยอดไหม <laughs> อันเนี้ยคืออย่างตอนกลับเนี่ยสมมติผมเลิกงานประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหมผมจะถึงบ้านเนี่ยประมาณสัก สองทุ่มสี่สิบ สองทุ่มห้าสิบโดยประมาณนะครับอันนี้ก็คือในกรณีที่ผมขับรถยนต์ไปจอด ที่ BTS นะครับแล้วก็นั่ง BTS ต่อไปนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ถ้าขับรถมาเนี่ยก็คือตอนนี้ผมยังคำนวณค่าใช้จ่ายตัวเองไม่ได้เท่าไหร่นะแต่ว่าคือล่าสุด BTS เพิ่งขึ้นราคาใช่ไหมค่าใช้จ่ายผมตอนนี้ในกรณีที่ขับรถไปจอดมีค่าที่จอดรถนะครับ ก็ จะอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับก็แอบจุกๆเหมือนกันนะทำไมค่าครองชีพคนในกรุงเทพตอนนี้มันแพงขนาดนี้ก็ไม่รู้เนาะแค่เดินทางอย่างเดียวเพื่อนๆคิดดูดิอันนี้คือนั่ง BTS นะ คือถ้าต้องขับรถยนต์ใช้คำว่ารถยนต์ไปเองนะครับก็จะมีค่าทางด่วนมีค่าที่จอดด้วยก็อาจจะแบบแตะประมาณแบบ 10,000 กว่าบาทได้เลยนะครับ แล้วก็รถติดด้วยค่าน้ำมันที่ต้องจ่ายเพิ่มด้วยนะครับไม่ไหวนะครับไม่ไหวผมว่ามันคอสในการเดินทางในกรุงเทพตอนนี้ผมว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่านะครับ คือจะไปรถเมล์เนี่ยมันก็จะช้าแล้วก็จะไม่ทันแล้วก็จะไม่ทั่วถึงนะครับขับมอไซค์มาเนี่ยได้ไหมได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้วันไหนที่รถมันจะติดรถมันจะไม่ติดอย่างวันนี้มันรถไม่ติดเพราะว่ามันเป็นวันหยุดราชการนะครับ ใครบางคนไปทำงานเนี่ยอย่างผมมันก็จะไม่ติดเท่าไหร่นะครับก็โล่งๆนะครับวันนี้ผมกะว่าไปถึงที่ทำงานเนี่ยไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่า จริงๆมันก็ผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะเดี๋ยวนี้ไม่กล้าขับเร็วมันไม่ใช่ไม่กล้าขับเร็วเดี๋ยวนี้พอเราเป็นเหมือนกันไหมพอไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นานๆอ่ะมันขับเร็วไม่ไหวอ่ะ ผมก็แอบ หวั่นใจเหมือนกันนะพอขับเร็วๆนะครับจริงๆอยากไปออกทริปต่างจังหวัดมากเลยนะถ้าเพื่อนๆแบบ คนไหนใครกำลังจะมีทริปอยู่แล้วนะครับก็แอบทักเพจมาชวนกันได้นะเผื่อแบบน่าสนใจแล้วว่างตรงกันพอดีนะครับเผื่อผมแบบมีเพื่อนอีกสัก 2-3 คนไปจอยทริปด้วยกันขับรถสนุกๆกันนะครับแบบ แต่ต้องค้างนะผมไม่ค้างไม่ไหวแล้วตอนนี้นะครับใครเมื่อก่อนนี่ขับไปกับพัทยานะขับไปกับอะไรอย่างงี้ตลอดนะครับเดี๋ยวนี้ ขอไปแล้วก็พักดีกว่า <laughs> จริงอยากไปเที่ยวนะอยากไป เพราะว่ามันก็ค่าใช้จ่ายสมมติเท่ามอไซค์ไปมันก็ไม่แพงด้วยนะแต่มันก็แค่ร้อนแล้วก็เหนื่อยแต่เมื่อก่อนมันก็ทำได้นะผมว่าเดี๋ยวนี้ลองชวนดูใครว่างๆมีทริปอะไรใครแอบผ่านมาดูคลิปนี้นะครับก็ลองชวนกันมาดูได้นะ ก็พยายามชวนในช่วงเวลาที่คลิปนี้จะลงนะเพราะเดี๋ยวมันก็เฮ้ยเข้าฤดูหนาวแล้วมันก็น่าจะเที่ยวทะเลสนุกนะไม่ค่อยมีฝนแล้วฤดูหนาวกับฤดูร้อนเนี่ยก็เป็นหน้าที่แบบเหมาะการเที่ยวทะเลเลยนะฮะฤดูหนาวไม่น่าเที่ยวฤดูหนาวต้องไปเที่ยว น้ำตกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็ยังเที่ยวไม่ได้น้ำท่วมอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอวิกฤตอะไรช่วงนี้ผ่านไปก็น่าสนใจดีเหมือนกัน พอเข้าแถวนี้ตรงนี้ก็อยู่แถวแถวไหนวะเนี่ยผมก็ขับตามแมปมาเรื่อยๆเนาะจริงๆคือมาไม่ถูกเหมือนกันนะเส้นถ้ามาข้างในเมืองมากๆอ่ะแถวพวกเซ็นทรัลเวิลด์แถวพระราม 9อ่ะผมจะขับมาไม่ค่อยถูกมันมาได้หลายเส้นทางไงแล้วแถวนั้นแบบ ตัวหลงบ่อยเลยนะครับแบบสำหรับผมอ่ะมันจะมีแบบไอ้แถวอะไรนะ RCA อย่างเงี้ยผมจะเลี้ยวไม่ค่อยถูกเพราะว่ายังไม่ค่อยได้มานะก็จะแบบหลงๆหน่อยก็ต้องเปิดแมปตลอดเวลานะครับ จริงโทรศัพท์นี่แอบเตือนเพื่อนๆนะนี่เป็นโทรศัพท์เมื่อประมาณ 5-6 ปีผมไม่เกินนะประมาณ10 ปีอะโน้ต9อ่ะ คือพังหมดแล้วนะเอาไว้เปิดแมปอย่างเดียว คือถ้าใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนี่เอามาติดอย่างนี้นี่พังหมดนะครับพวกกันสั่นของกล้องมันสะเทือนนะครับก็เตือนไว้เผื่อใครไม่รู้นะครับก็ไม่ควรมาแปะอย่างนี้เท่าไหร่นะแล้วนอกจากซื้อแบบโทรศัพท์เครื่องถูกๆเครื่องเก่าๆอ่ะที่มันโละๆมาแล้วทำอะไรไม่ได้อ่ะกระตุกๆหน่อยนี่ขนาดดูแมปยังกระตุกเลย <laughs> ทำไมสมัยก่อนมันไม่กระตุกวะ <laughs> ก็จะถึงที่ออฟฟิศแล้วนะก็เดินทางเนี่ยก็เร็วนะประมาณครึ่งชั่วโมงนี้ถึงแล้วนะครับไม่ก็ดีนะถ้ารถมันไม่ติดแล้วก็แดดไม่ออกอย่างเงี้ยวันนี้มันครึ้มๆเนี่ยก็ขับมาก็โอเคดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมจะพามาดู Pit Start ทุกวันนี้นะครับ ในคลิปหน้าว่าเดินทางเนี่ยทุกวันนี้เดินทางกันยังไง ในวันวันหนึ่งเนี่ยครับ <laughs> ก็คิดถึงเพื่อนๆจริงๆนะเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะถ่ายหน้าให้ดูด้วยนะครับอันนี้มันไม่เห็นหน้าตัวเองเนาะก็คิดถึงทุกคนจริงๆนะใครที่ผ่านเข้ามาก็มาคอมเมนต์กันได้ ก็ หรือใครมีวิธีเดินทางแนะนำ ก็มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวดูกันในคลิปหน้านะครับว่าผมจะเดินทางยังไงโอเคสำหรับวันนี้นะครับใน channel Pit Start ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จำสไตล์การพูดแบบนี้กันได้ไหมครับโอเคนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ